โอเค Google ค้นหาอำเภอไม้แก่น สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะ OTOP Pattani นะคะ ก็พาทุกคนนะคะไปเที่ยวอำเภอไม้แก่นกันนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นอำเภอที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลนะคะ ประชากรนะคะก็จะประกอบอาชีพทำนาแล้วก็ทำสวนนะคะ แล้วก็จะมี ริมทะเลเนี่ยก็จะมีการประมงด้วยนะคะ ที่แรกที่เราจะพาไปนะคะ ก็คือเราจะพาไปที่กลุ่มทอผ้านะคะ เป็นกลุ่มทอผ้าที่ ทางพระราชินีในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็ทรง มอบให้เป็นศูนย์ศิลปาชีพนะคะที่ทอผ้านะคะ แล้วก็ที่ต่อไปนะคะที่เราจะพาไปนะคะ นั่นก็คือ กลุ่มน้ำบูดูนะคะ ที่นี่นะคะก็จะผลิตน้ำบูดูแล้วก็น้ำจิ้มด้วยนะคะ ที่นี่ก็เป็นขึ้นชื่อนะคะ เรื่องน้ำบูดูเหมือนกันนะคะทำส่งออกสู่ตลาด แล้วก็ ส่งขายในร้านในปัตตานีด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ต่อไปนะคะที่เราจะพาไปนะคะ นั่นก็คือหาดบางสายนะคะ ที่นี่นะคะเป็นชายหาดที่สวยสะอาดตามากๆเลยนะคะทำให้เรานึกถึงชายหาดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปเที่ยวกันนะคะ ที่นี่ก็มีความสะอาดตานะคะ แล้วก็ มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ที่นี่เนี่ยตอนเย็นๆก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจกับผู้คนในละแวกนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเที่ยวแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ สำหรับที่สุดท้ายนะคะที่เราจะพาไปนะคะ นั่นก็คือพลับพลานะคะ คือสมัยตอนที่พระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะคะ มาประทับนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมราษฎรนะคะ ที่อำเภอไม้แก่นนะคะ ที่ได้ ประทานศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่ท่านเนี่ยได้มาพักอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลย ทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ใครๆเนี่ยเขาก็มารับชมมาเที่ยวกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้นะคะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับหาดบางสายนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราเอามาฝากกันนะคะ จากอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปชมเข้าไปท่องเที่ยวกันได้นะคะ ที่อำเภอไม้แก่นนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจ OTOP Pattani ของเราด้วยนะคะ มีข่าวสารแล้วก็เนื้อหามากมายนะคะ ที่เกี่ยวกับ OTOP นะคะ ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ